สวัสดีค่ะช่อง August Family
วันนี้
น้องออกัสจะมา
เล่น
เต้นพี่โซมี่มา แผดมือคอแผด
ไม่ใช่แล้วจะมาตามคลิปมาเต้นกันเลยไปเธอจะเล่นอะไรก็ไปเล่นกัน
แปดมือคอพับ พับพับพับแปดมือคอพับ พับพับพี่ตอนนี้พี่พี่ลำพี่
วันวันไม่ได้ทำอะไรเล่นกันทั้งวันตั้งแต่เช้ายัน
เอาอีกา
ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งจะบ่ายสองแล้วอ่ะเนี่ยเล่นกันอยู่แบบนี้ทั้งวัน
คนหน้าแก น้องเอฟ ฮาละ กอบยุน
เล่นอะไรกันก็ไม่รู้
ทางที่หนึ่งต่อยดัง ที่ ก็ขดูทางที่
เดี๋ยวตกนะเดี๋ยวตก
ตดดัง
เล่นอะไร
ตาก่อนตาก่อน
ตอนนี้ฝนก็ตกด้วยเนี่ย ออกไปเล่นไหนก็ไม่ได้ ตอนนี้เล่นกันอยู่เนี่ยทั้งวัน ไม่มีหยุดดูสภาพอากาศตอนนี้ ฝนก็เริ่มตก สองคนนี้เร็วโบกมือให้กล้องหน่อย
สวัสดีค่ะเจ้าอากาศ
วันนี้ชื่ออะไรคะเนี่ย
คืออากาศ
พูดดีๆ
คืออากาศ
วันนี้ชื่ออะไรคะ
โยต้า
เอลต้า หวายไม่อมลูกสกปรก ไปเล่นกัน
เจ็บ
เนี่ยเขาเล่นกันอยู่เนี่ยสองคน
พอ เราบอกหนักมาก
ไม่รู้เล่นอะไรกัน นะร้องเพลงให้เพื่อนๆฟังหน่อยเร็ว
อายุที่อำเภอแค่ที่บอกให้ แค่จดชื่อฉัน มันจะได้ให้เธอมาช่องคาโตแองยูชื่อฉันที่ไปเลยจะรู้มาไปเป็นไร ที่เธอมาช่องคาถายังรู้ชื่อฉันที่ไปเลยจะคือมาไปเป็นไร ชื่อเธอมาช่องคาถายังรู้ชื่อฉัน ลองหามาฉันรู้ไหม
<laughs> ดูทำหน้าทำไมต้องทำหน้าแบบนี้ <laughs> ดูเด็กคนนี้นั่งทำอะไร
ขอดูหน่อย ขอดู เราอะ
แล้วเล่นอะไรกันอีกเนี่ยจะเล่นอะไรกันอีก
เชื่อแล้ว แล้วเล่นอะไรกันดีพ่อ รถดับเพลิงไม่เชื่อแล้วรถดับเพลิง อาจารย์เดี๋ยวพี่เป็นรถดับเพลิงก็ได้
เราจะเล่นอะไรไม่เปิดเพลงเต้นกันเหรองวดนี้
อะไรหรอ อะไรเหรอ ลาวามาจะเต็ม
เล่นข้างนอกไม่ได้ ฝนมันตก ขณะนี้เวลา 13:52 น.นะคะฝนตกลงมาฝนเริ่มตกแล้วตกแต่เมื่อคืนแล้ว เด็กๆก็เล่นไม่ได้ก็เลยต้องเล่นกันอยู่แต่ในบ้าน น่าสงสาร ดูแต่ละคนดูแต่ละคนสิ ดูแต่ละคนสิ <laughs> ดูคนนี้สิห้องเฮิงไม่ทำ ดูพี่มีนา วันวันไม่ทำอะไร ดูสิดูสิ ดูสิ วันนี้ไม่เปิดเพลงเต้นกันเหรอคะ
ไม่เปิด
<laughs> นั้นวันนี้เราปิดคลิปก่อนดีกว่าเราไปทำอย่างอื่นอ่ะมาพี่มีนากับพี่ออกัสมาปิดคลิป มาออกัสตรงนี้ อย่าลืม
กดไลค์ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องออกัสและพี่มีนาด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ตาตาบ๊ายบายเร็ว